This, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
สวัสดีนะครับ สวัสดีมิตรแฟนคลับบางเยอะทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะผมก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็รีวิวกันอีกแล้วนะครับช่องของเรานะครับ <laughs> นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว 2 คู่มิดฟิลด์นะครับที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้นะครับ ก็เป็นเควินเดอบรอยน์นะครับกับบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับ ก็2มิดฟิลด์นี้นะครับก็อยู่คนละฝั่งเลยนะครับของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ก็เดอะบอยอยู่ฝั่งสีฟ้านะครับบรูโน่อยู่ฝั่งสีแดงนะครับ แต่ก็เป็นคนเมืองแมนเชสเตอร์เหมือนกันนะครับ ก็เดอะบอยนะเป็นมิดฟิลด์ที่ผมว่าดูเหนือกว่าบรูโน่นะ ผมว่านะ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะในชีวิตจริงนะ ผมว่าเดอะบอยดูเหนือกว่าบรูโน่นะ แบบคลาสก็ถามว่าดีกว่าไหมก็ ผมว่าดีกว่านะ ผมว่านะ แล้วก็ความสำเร็จก็เห็นชัดเจนกว่านะ แต่บรูโน่นะ ผมว่าน่าจะจ่ายบอลค่อนข้างวัดไปหน่อยนะ ถ้าไม่จ่ายบอลวัด ผมว่าน่าจะเก่งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสองคนนี้ก็ไม่ได้ต่างหรอกครับ ก็เป็นมิดฟิลด์มันสมองทั้งคู่นะครับ ก็ถามว่าในเกมใครดีกว่ากันนะครับ แต่ผมว่าบรูโน่ดีกว่านะอันนี้ผมไม่รู้นะ ถ้าในเกมนะ ผมว่าบรูโน่ดีกว่านะ เพราะว่าบรูโน่เป็นสไตล์ hole player ด้วยแหละ มันแบบสอดแทรกอะไรอย่างนี้ก็จะดีกว่าเควินเดอบรอยน์แล้วเควินเดอบรอยน์ก็จะเป็นสายแอสซิสต์ส่วนใหญ่นะ เพราะว่าเป็น creative playmaker นะครับ แต่ว่าบรูโน่เฟร์นันเดสก็จะเป็น hole player นะครับ ก็จะเป็นตัวสอดแทรกขึ้นไปทำประตูได้นะครับ ก็ไปดูนะว่าบรูโน่จะทำประตูได้หรือเปล่านะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ อยากได้คอนเทนต์ใดๆคอมเมนต์มาครับผม เดี๋ยวเราไปที่หน้าจับคู่เลยนะครับทุกคน เอาละครับ ตอนนี้เรายังจับคู่กันแล้วละครับ ก็ผมก็อยู่ดิวิชั่น 4 นะครับ ก็ต่อจากคลิปคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อวานเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ดูคลิปคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อวานนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ต่อไอ้ด้านขวามุมบนนะครับ แล้วก็เจอกับโอ้โหดิวิชั่น 4 เหมือนกันว่ะทุกคน แต่ค่าพลังทีมเขาน้อยกว่าของเรานะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าเขาใช้ทีมอะไรนะ เราจะมาดูกันด้วยนะว่า2มิดฟิลด์มันสมองของเรานะครับ จะฟิตหรือเปล่านะครับ โอเคครับ โอ้โห เดอะบอยยังฟิตครับ บรูโน่ก็กลางๆนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ฟิตอยู่นะครับหัวเหลืองนะครับ โอ้โหทีมเขาครับ ก็มีเควินเดอบรอยน์เหมือนกันแหละครับแต่ทำไมเขาค่าพลังน้อยกว่าผมนะ ดูเหมือนทีมก็จะดีกว่าผมด้วยนะ บางตำแหน่งนะครับ แต่ว่าค่าพลังทีมผมก็สูงกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่า2มิดฟิลด์มันสมองของเรานะจะทำแอสซิสต์ได้กี่ลูกและจะยิงกี่ลูกนะครับ หรือว่าจะโดนเขาถลุงยับนะ เพราะว่า เกมตั้งเกมรับไม่ติดนะเพราะว่าผมมีวิราตัวเดียวนะแล้วก็มี2มิดฟิลด์ตัวรุก2ตัวเลยนะไม่รู้จะเอาเกมรุกเขาอยู่หรือเปล่านะและเขามาใน 4-3-3 ด้วยนะ ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะ แต่ว่าเราก็อย่าไปกลัวนะครับเล่นเกมนะครับอย่าให้เกมเล่นเราอย่าไปเสียครับแพ้ก็เล่นใหม่ครับผม นะสาระดีๆจากช่องมังยุทธครับผม <laughs> โอ้โหทีมเขาครับมาในชุดสโมสรนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็ ฝั่งผมได้เป็นคู่แข่งลูกเล่นก่อนนะครับ บุกจากซ้ายไปขวานะมันชุดโมเดลของแมนยูแล้วครับ เอาละเกมเริ่มไป จังหวะนี้เควินเดอะบอยไหนลองดูแอสซิสต์หน่อยดีจ่ายโคตรแม่งกันเลยคริสเตียโนโรนัลโด ยิงไปติด บล็อกครับโอ้โห เอาละครับแล้วมีเกมขึ้นของเขาแล้วจังหวะนี้ที่เควินเดอะบอยโดมินิเก้ 1-2 ครับคือที่เดอะบอยจ่ายไปที่ลูมินิเก้พลิกมาที่ไม่รู้จักจริงครับตัวนี้มันชื่ออะไรวะทุกคนเควินเดอะบอยแทงมาลูกนี้ลูมินิเก้ล็อกอยู่ยังไม่ได้จับไม่ซิมิเจอราร์ดจากที่ซาอูมาเน่ไปที่เดวิดเปิดเข้าไปด้านใน เกือบไปครับตอนนี้แม่นั่นแหละครับเกมรุกของเราก็จัดจ้านครับแต่เกมรับค่อนข้างจะผุพังเหมือนกันนะเพราะเรามีเวลายืนอยู่ตัวเดียวนะครับคอยอยู่ แล้วเป็นเกมสกัดของเราขอแทงยาว จะแทงหลอดม่วงสักหน่อยลูกนี้ไม่ได้แล้วครับแล้วจะขึ้นเกมมาจังหวะนี้มาแล้วครับที่คาวไฮลุงจ่ายไปที่โยโจคิมเม็ดโอ้โห เอาแล้วทุกคนนานหยาบแล้วครับจังหวะนี้โดนนำไปก่อน1-0ครับจากโยโจคิมมิดครับ โอ้คิมมิดครับสอดแทรกมาทำประตูเฉยเลยเมื่อกี้โอ้โหผมบอกแล้วหน้าสามน่ากลัวครับจังหวะนี้ ในของเขามิดฟิลด์ก็3คนด้วยนะของเราโอ้โหตัวรุก แม่ไป2แล้วแล้วเควินเดอะบอยจ่ายมาอีกแล้วครับแล้วก็หมายเลขซาเลโอมาเน่ยกมาให้ลูบิเกะไม่ได้ติดดูเบดิอาสเอาแล้วในเกมสกัดของเราแล้วจากนี้ที่เควินเดอะบอยจะมาปาติกเวรา บูโน่เฟร์นันเดสจ่ายไปคริสเตียโนโรนัลโดจ่ายไปที่ลีโอเนลเมสซี่ล็อกมา1ครับตอนนี้แล้วแทงไปที่บูโน่เฟร์นันเดสหลุดอีกแล้วครับบูโน่เฟร์นันเดสหลุดมาตอนนี้ซัดไม่เหลือครับ1-1แล้วโอ้โหจากบูโน่เฟร์นันเดสครับ โอ้โหดูเมสซี่แทงลูกนี้ครับแล้วบูโน่ครับบอกแล้วบูโน่เป็น hole player นะครับสามารถ ขึ้นมาสอดแทรก มาทำประตูได้นะครับเมื่อกี้โรนัลโดก็ถอยไม่รับต่ำนะครับก็เป็นบูโน่เฟร์นันเดสนะครับขึ้นมายืนแทนนะเพราะเป็น hole player นะครับ เอาละครับสกอร์ 1-1 แล้วตอนนี้เอาแล้วเราตามมาได้อีกแล้วครับจากที่เลียวเนเมสซี่ครับมาที่โรนัลโดแทงช้าไปหน่อยติดจอคิมมิกครับเขาตามมาได้ก็จะขึ้นเกมมาที่สตีเวนเจอราร์ด จ่ายไปครับตอนนี้มาที่คายลูมินิเก้จ่ายมาที่เควินเดอะบอยนี้ก็เป็นมิดฟิลด์มาสมองของเขาเช่นกันละครับก็ผมมีทั้งเบอร์บอยบูโน่เลยนะตอนนี้เป็นมิดฟิลด์มาสมองนะครับแล้วก็เกมรับก็จะรั่วแบบนี้แหละครับ แล้วเอาละครับก็ตามบันได้แล้วสตีเวนเจอราจ่ายมาที่คาวไฮจะหางเท้าแต่ไม่ได้ครับแล้วมันจะเข้าทางเขาแล้วยังไงตอนนี้เจอรุม2 3 4แล้วฟาวแล้วครับ แล้ว โอ้โหเปาตอเรสก็ไปเสียฟาวลูกนี้ เอาแล้วครับเป็นลูกฟรีคิกในระยะฝั่งผลแล้วครับตอนนี้ใช้เป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วครับ จะยิงตอนนี้ปานโค้งโค้งโค้งเกินไปครับไปเข้ามือตีบูกุตัวครับ เอาละตอนนี้เราจะสวนขึ้นมาไม่ได้อีกแล้วนะครับและเป็นเกมของเขาอีกแล้วโอ้โหเขากดดันใส่ผมยับเลยครับวันนี้จ่ายมาที่เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับอาร์โนแทงออกมาก็ติดรูเป่าโอ้ ไอ้ผู้ปีกก็จากนี้เป่าตอนนี้ครับเอาละเป็นเกมสกัดของเราจ่ายมาครับที่คาวายลูมินิเก้ไปพักแล้วก่อนที่โรนัลโดโรโดจ่ายมาที่เลเมสซี่ โรโดดิไปไหนเมื่อกี้เอาละเกมสกัดของเขาไซโอมานี่ครับตอนนี้ที่สตีเวนเจอราร์ดแต่มาลูมินิเก้ล้ำหน้าครับตอนนี้ ชัดเจนครับเมื่อกี้เปาโตเรกับ รูเบนอาร์นะครับวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับก็เป็นลูมินิเก้ล้ำหน้าครับ ไปลูกเตะจากผู้รักษาประตูติโบกุตัวจ่ายไปสั้นๆที่คายลูมินิเก้เป๊ปเควินเดบอยเก็บมาได้สวยครับตอนนี้เอาละครับเกมสำหรับของเราครับตอนนี้มาที่ โรเบโตคาร์ลอสจ่ายมาครับแล้วตอนนี้มีเควินเดบอยวิ่งฉีกไป ไม่ได้แล้วครับโอ้โห เอาละครับจะบอลยังเข้าทางของเราจากนี้บูโน่แฟเรฟบูโน่จ่ายไปไม่ได้แล้วครับแล้ว บอลยังเข้าทางไม่ได้แล้วครับตอนนี้เรา ก็จะขึ้นเกมมาที่ยูชิกิมิก จ่ายมา ตอนนี้ที่เขาให้ลุงลุงครับลุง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 ต่อ1-2อยู่ตอนนี้ไม่รู้เชื่ออะไรวะทุกคนไม่รู้จักจริงๆครับทุกคน <laughs> โรดิโก้หรือเปล่านะอันนี้ไม่มั่นใจนะเลยปาดเข้ามาลูกนี้นูเบเดียก็สกัดได้แล้วตอนนี้เป็นเกมส่งกลับของเราแล้วครับบูโน่เฟร์นันเดสบูโน่ตอนนี้เลี้ยงรออยู่จ่ายไปลิโอเนลเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโด เควินเดบอยตอนนี้ต่อไปก่อนที่คาร์ลมิเก้จ่ายไปที่เควินเดบอยเดบอยแทงไว้โรนัลโดจังหวะนี้ด้านในไม่มีใครสักคนเลยตอนนี้ โรนัลโดหลุดไปอย่างสวยครับโอ้โหไม่มีใครสักคนครับโอ้โห มุมก็หมดครับ และจังหวะนี้ครับก็หมดจบครึ่งแรกไปเลยด้วยสกอร์1-1ครับโคตรมันครับทุกคน ส่งยวนครับลงไปแทงไฮลูมินิเก้ครับจังหวะนี้ เออร์ลิงฮาแลนด์ครับลงมาแทงคริสเตียโนโรนัลโดครับ เอาละครับ เราไปชมเกมในครึ่งหลังกัน เราไปชมเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยครับว่าจะ มีสกอร์เพิ่มหรือเปล่าแล้วตอนนี้ มาแล้ว เอาละครับก็จะเกี่ยวบ้างแล้วครึ่งหลังแล้วจ่ายมาที่ซาดิโอมานี่ครับมานี่จ่ายมาที่อัมโซเดวิสเอ้าแล้วบอลออกเฉยเลยครับโอ้โห โอ้ เอาละครับ จ่ายไปที่ยู ปฏิเวราครับคิมิก มาบูโน่เฟร์นันเดสคืนไปครับที่วีราเร็ว วีราแตงบอลไปหน่อยลูกนี้แล้วแล้วครับเก็บสกัดของคอนแล้วที่คาลูมินิเก้จ่ายมาที่โรดิโก้ครับ โรดิโก้ล็อกรออยู่น่าจะโรแบ็กเติมหรือเปล่าใช่แล้วครับโรเทนาโนเติมขึ้นมาและอาโนเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วโคกยังไงไม่ได้แล้วครับมานี่ครับ ไม่ตามเข้ามาเล่นบอลในจังหวะ2ครับ แล้วโยนมาที่บูโน่ครับขึ้นกลับไปก่อน วิราคิวเดอะบอย จ่ายมาที่ยงครับยงครับสวยครับพลิกสวยลูกนี้แล้วบูโน่แฟร์เดฟแทงไปให้ฮาเลน วิ่งสวนทับเลย และฮาเลนครับไปกระแทกมาได้ลูกนี้ครับคืนกลางหลังไปก่อนครับที่ปาติกเวรา เควินเดอะบอยครับ เดอะบอยจ่ายไปที่ฮาเลนจ่ายไปที่ยงครับ แล้วยงครับพลิกมาจ่ายไปที่ฮาเลนฮาเลนแทงไปที่เควินเดอะบอยไม่ทะลุครับติดฟานไปเกนบาวเออร์ครับตรงนี้ ถ้าทะลุน่าจะได้ช่องอยู่เมื่อกี้แต่ดันไม่ทะลุแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะขึ้นเกมมาจังหวะนี้ที่ โรดิโก้ซิเบเจอราครับขอไปครับตอนนี้แล้วตัดมาได้ครับสวยครับ เดี๋ยวขึ้นเกมไปครับตอนนี้ที่ เควินเดอะบอย โยงครับ คืนไปก่อนครับที่เลียวเนเมสซี่เมสซี่แทงไปที่ และจังหวะนี้แทงมายาวๆเลยที่ยวงครับยวงครับแทงไปแล้วครับตอนนี้ที่เออร์ริงบอลฮาเลนฮาเลนปาดกลับเข้าไปด้านในเมสซี่ครับเติมช้าไปหน่อยครับโอ้โห ยังไม่ได้ครับเรายังไม่ได้ลูกเพิ่มแล้วแต่นี้สกอร์เป็น 1-1 อยู่ครับ มาที่ซาดิโอมานี่ ที่ลูมินิเก้แทงมาทางซ้ายให้ซาดิโอมานี่ใช้ความเร็วปาดเข้ามาได้ติดเป่าตอเรสแล้วครับเป่าตอเรสเคลียร์ไปก่อนครับตอนนี้ เอาละครับ และเป็นเกมสวนกลับของเราแล้วตอนนี้ขึ้นไปตียวงครับพลิกมาสวยเออร์ริงบอลฮาเลนขึ้นไปก่อนครับที่บูโน่เฟเรสจ่ายมาที่เมสซี่เมสซี่ ฮาเลนพลิกจ่ายไปที่ยวงครับยวงครับแทงไปที่ลีโอนิวลีโอนิวไม่ได้แล้ว ยังไง เอาแล้วเป็นลูกล้ำหน้าโอ้โหนึกว่าได้ฟาวล์ทุกคน โอ้โห ไปเสียเฉยเลยทุกคน โอ้โหล้ำหน้าว่ะ เอาแล้วก็เปิดไม่ดีลูกนี้เมสซี่มงไม่ได้ละครับ แม่เลยเมื่อกี้เรามาเชื่อมบอลจากนี้เกมสกัดของเขาครับขึ้นมาที่ซาดิโอมาเน่ จ่ายกลับไปที่ซาดิโอมาเน่ตัวนี้เอาแล้วซาดิโอมาเน่ <laughs> จับวันไม่ติดเจอเลยครับโอ้โหนักเตะคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกครับ แม่จับวันไม่ติดเจอเลยครับ <laughs> ไม่เอาไม่เอาครับเราไม่บูลลี่ครับตอนนี้ แล้วจ่ายมาจากนี้ที่เออริงฮาเลน โยฮันครับ เออริงฮาเลน จ่ายไปที่เควินเดอะบอยครับเควินเดอะบอยทำไมมาทางนี้ครับผมให้คุณไปอยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอแล้วโอ้โหเออริงฮาเลนครับลูกนี้โอ้โหพลิกอย่างสวยซัดลูกนี้โอ้โห2-1ครับโอ้โหขึ้นนำเลยครับจากนี้จากเออริงบอยฮาเลนครับแล้วโอ้โหต้องเรียกมาเลยครับต้องเรียกมาเลยครับเทพเดอะบอยครับโอ้โหดูครับตั้งเท้าเลยครับลูกนี้โอ้โหแล้วบอยแทงลูกนี้เลยฮาเลนพลิก สวยมากลูกนี้ซัดไม่เหลือครับโอ้โห นี่ก็เป็นคู่หูคนใหม่นะครับ เป็นคู่หูรายใหม่นะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นเควินเดอะบอยตัวชงชงคมคมครับแล้วก็เออร์ลิงฮาเลนครับตัวจบสกอร์ แบบเฉียบขาดนะครับฤดูกาลหน้าผมบอกเลย แมนซิตี้นะครับมีโอกาสคว้าแชมป์ UCL สูงที่สุดแล้วนะผมว่าเพราะว่า ขนาดแบบไม่มีหน้าเป้าอ่ะก็ยังแบบไปได้ไกลอยู่นะสำหรับ รอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและนี่โอ้โหเสริมฮาแลนด์คิดดูอ่ะจะขนาดไหนทุกคนรอดูฤดูกาลหน้าเลยผมว่าแมนซิตี้น่าจะ ฟื้นอยู่นะครับและตอนนี้ฮาแลนด์ครับตอนนี้ฮาแลนด์มาอีกแล้วเออร์ลิงบอลฮาแลนด์จังหวะนี้ไปปังไปได้อยู่ฮาแลนด์จะยิงไม่ได้ติดบอลยูฟานไดแล้วยังเอาแล้วเขามาเล่นแล้วตอนนี้ก็เกิดเล่นหาเทกไปแล้วจ่ายไปที่บูโน่เฟร์นันเดสลูกที่2โอ้โห โอ้โหลูกนี้บรูโน่เฟร์นันเดสลูกที่2ครับในเกมนี้ครับ โอ้วันนี้ครับเป็นฟิลมาสมองของผมทั้ง2คนนะครับก็ได้ทั้งแอสซิสต์และก็ประตูไปนะครับเดอะบอยได้1แอสซิสต์นะบรูโน่เฟร์นันเดสได้2ประตูแล้วครับสำหรับวันนี้ แล้ว เรียบร้อยครับโดนเรื้อนใส่อีกแล้วนะครับคลิปเมื่อวานก็โดนเรื้อนใส่นะครับใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปดูได้นะครับ เบื่อมากครับพวกเรื้อนนะครับก็ ขออนุญาตจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับจบแบบงงๆนะครับ <laughs> ก็ทั้งเควินเดอะบอยและบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับดีนะแต่ว่าอย่าเอามาเล่น แบบผมนะถ้าว่าแบบ เกมรับยังเล่นไม่หนานะเพราะว่าแพทนี้เกมรับเล่นค่อนข้างยากนะครับเล่นเราก็จะหลุดง่ายนะครับก็เอามาเล่นทีละตัวก็ได้นะครับทีละสองหรือว่าเอาเดอะบอย หรือว่าเล่นแผน 4-3-3 ได้เอาเดอะบอยลงไปเล่นนะครับ เล่นแผน 4-2-1-3 ได้เอาบูโน่เป็นจอมทัพแล้วก็เดอะบอยมายิงกองกลางก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับอยากได้คอนเทนต์ใดๆ นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ